นิ่งหันหน้ามานี่หน่อย โอ้ ไปแล้วเนาะ มา <laughs> แม่มา
ไม่
มัวแต่ไอ้นี่ ไป
หนักมาก
เดี๋ยวบอกพี่น้อยก่อน
เดินทางปลอดภัยนะเจ๊
เออพี่น้อยนั่งขับรถเลย
ใช่โชคดีโชคดีทุกคนนะครับ
<laughs>
จ้า
เราไม่ได้ไปส่งเราไม่รับหลานอีกนะ ที่แรกว่าถ้าส่งตรงเนี้ยหนูจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งได้ไงตามตูดไปหนูขี่รถขับรถยนต์ไม่เป็น
กระเป๋าสวยด้วยอ่ะ
อันนี้ไอ้นี่
ทุเรียนด้วยนะ
ทุเรียนด้วยไงฝาก
ว่าพี่เอาทุเรียนมาให้น้องสาวพี่ไปซื้อกระเป๋าเลย
<laughs> ขอบคุณนะคะ
แกะไม่ได้มันกลัวจะไม่ให้นี่ไงไม่ให้มันจะไม่กิน
ใช่ใช่พี่
เขาว่าให้พรุ่งนี้
ไม่ต้องแกะ
ว่าให้ไปให้กินพรุ่งนี้ใช่
หนูไปกินบ้านไง
ไม่รู้ผมก็ไม่ได้รู้เปล่าไม่รู้
ได้ทุเรียนป่าละอูไปกินอีกเนาะเราอยู่เรายังไม่เคยได้กินป่าละอูเลยอะ
เห็นลุงก็ทักทายลุงนะเมื่อกี้
นั่นน่ะสิ
นะ
นะลุง
การมันจำได้มันบอกป้ายทะเบียนนี่มันเห็นแต่มันจะ
หนูเห็นบ่อยมาก
ก็เรียกลุงเองเรียกพ่อก็ได้เรียกพ่อก็ได้
ผมว่านี่นะ ผม เรียกหันหน้าหนีเลยแหละ
เรียกพ่อเลยเดี๋ยวงวดหน้ามานะเดี๋ยวงวดหน้ามานะ
โอเคป่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่นะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับครับ
ถ้าเจอหนูที่ไหนก็ทักหนูหน่อยนะ
ได้
มึงอะควรทัก
ดูรอยยิ้มเด็ก